เป็นลูกคณะ,ะเป็นลูกเจ้าซึกเก่าย่าก็อ่าเลยอยู่บ้านเมืองเหมือนพี่นอเขาอะป้ายโหตําโหทีมกับเหตุการณ์เป็นลูกจ้างวันหนึ่งแปดสิบห้าวันหนึ่งหนึ่งร้อยลาดเจ้าไหนกอภัยพี่นอเขาหันถึงว่าปีน,นอเขาเขาอยู่กันในเป็นสเทเป็นสเทค่ะสะเทสังไหนหนึ่งอ่าโลเคเข่ง,ข,งข้าวยำ อันติเลยแนทลูกแนทไปสองมาพี่น้องเขาเป็นสเตกก็มีหลินอัมโลเลเซอไผใครเอาก็คือก็าทางเอาคอยเขามีใจคอยเขาใ,ใกล้ทนสามมาพี่น้องเขาเป็นสเตอันมีสาบเผาว่าอัมไลโรโหลดซื้อแอร์ก่อนมานอนในผุยทั้ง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 ก้นอยู่เมืองก่อกันมาน,นั่นอยา่าไปคอยค่ะนะลมทอยใจก็โหลดซื้อคะ่ะ ที่เลียนอินก็หล่อซื้อครับบักพีดลูกหนึ่งก็หล่อซื้อครับอย่าเบ่บวนมาอ้าโลเปิลกับอยู่เมืองไทยเนี่ยเปียวปีนอ้องเขาครับอ่ำใจครับตุกข้าเหลือพี่นอ้องเขาอยู่กัน,นไหนครับเขาไม่ครนะเพราะอำ่ำยมวันหนึ่งเมือ่อโตทบยอดไหนก็ขึ้นหลาดอ้าปีนทอนน้องอินทอนมันหลาดในใจเตีอ้ยอย่าไปให้ลูกหลานมาอ้าวกาเเทศการเมืองไทยล่ะอย่าไปว่าครับ การเหตุการเมืองไทยปีหนึ่งมาแต่เลยเฮ็ดบัตร MOU ว่าแต่เลยจ่ายว่าแต่เลยเสียว่ะพเก็บหอมไรก็หลุดจ่ายทั้งอ่ะเพื่อนก็หลุดขาดเพื่อนอยู่การนอนก็นอนอิดอ่อนเอาขาสเสในก็ว่าเต็มกว่ายอ่ออย่าไปใครกว่ายอยู่ครับนะอย่าไปนวนมาอ่ะก็ด,ไกได,กไดไีไปก็ดีล้วก็ดีแอบไปอ่ะไปกับเจ้างอในก็ตื่นเตะปอมมาเหมือนเจ้างขาขาไว้ครับ ก็อยู่ที่ไหลก็ยยดแหลนเปิ้นเอาเสื้อโคสชังมาใส่มาใส่ว่าอ่ำใจไต่ไหนก็มันต้งนอกให้ค่ะเป็นนะตังในมันก็ดื้อเปี่ยนไต้ไว้ค่ะบมังก็มังเจอหันี่นองไต้หนังอันนี้ลาดไทยใส่้ว้หน่ะพราใครูดไต้ี่นหนึ่งตัวติ่นมันฮะเล็บติ่นเล็บมือมันสองมาตัวตั้งกินมันฮะมันแหลนมามันเป็นเปืนอ่ำใจไต้ไนตั้งกินมันเนี่ยเดี๋ยวออกมาอันนี้ครับลองตัวไต้ ไทยเห็นวันนั้นนะมองก็ใส่เสื้อโคโอ้ทมีบัตรไทยไลายเป็นไทยขาวอันคอยครับขาวอันคอยครับอันคอยในคอยพี่น้องเขาอันเลยอยู่กันในอันเลยต่อสู้อันเลยจุกมันเหนือขาตัวเจเก่าอันเลยเฮ็ดบ้วนมาเต็มค่ายปลายของไหลก็ขาวค่ายปลายมาในเปินเคอเปินมาเตียงเอาเตียงเอาในวันหนึ่งมาเขาก็ดเดอ้อนลูกหลานเท่าไหละ ให้เขากลัวให้คะ่ะให้เขากลัวใหองหนเขาขายย้อนปันแห้งใจพี่น้องเขาอันมาถ่อมอยู่กันนี้อย่าคอยว่าดีไรกว่าอยู่เมืองกรอบอย่าคอยเป้นมาเป้นอยู่หลีกินหลีตั้งหนอกมันก็าขาเอกัดกัด,กดหลังๆจะห,หน่ในก็หลุดซื้อครับทำเสื่อมอยู่ไรครับเอาปัางการล้มมาปันก็อ้าลูใหม่วอาใหม่ครับพี่นอ้องครับอย่าไปคอยครับมันหลีอยู่สิกันในลีอยู่ครับ อยู่อยู่วพีีนอ้องเขาเป็นเทวดาขนาดพีนนะ้องไทยคนนึนใครไรสังไหนก็มีภูมิศีลมีธรรม,เ,มเอามาหลู่ปันเอามาฝากตอนปันอย่าไปทางเลียกตัวเจ้าเก่าว่าเขาเป็นก้นตุกข้ามใจครับเป็นก้นหมากมีเป็นก้นสัตเทกอนึ่งใครไรสังไหนก็มีกนม้นอันมีศีลมีศีลไายเอามาหลู่ตอนพี่นอ้องเขาอันแนวขาเขาขาใครขอดยอดฝากตอนพี่นอ้องเขาถึงเจ้าซื้อหารเขาถึงปีน่น้องเขา ก็ว่าการเกิดเป็นก้นได้ไหนคะเนาะหนึ่งเตลยหู้นาการตัวเจ้าเก่าสองเตลยเพจเเนื้อเลือดเจ้อเคือตัวเจ้าเก่านะอัวคาแน่นว่าหรอก้นไตแหละเอามันใด้ก็อต้มเจิกเนี่ยก่อเพราะคำลาดก้มมันอะไรเนี่ยก่ออัวเขาอําโหลกะก้มมันเนี่ยอ่าก้นั้นก้มมันก้มลาดอะไรเรียกมันก้มแตมอะไรนะมังปอกมังปอกมังเผาก้วนไห้มัน บ้วนในใจค่ะนะหมางปอกมันก็หลุดตื้อค่ะเพราะกว่าเมืองมันในอูเขาปลายเพมาหาิปปีเมืองอะอะไรปอกอะทุ่งเม้าเนี่ยก็อพระคายใหญ่จังเลยอ่อนอู้เขาขาดปอกเมื่อนะก็มันก็หมอลาดลิกมันก็หมอเต็มเมื่อขึ้นเมืองเมืองใต้เขาสํารหลผ่านมันเนี่ยมันไปกูตีค่ะหลวงอะอ่อนใตก็หักอู้เขาอะไรเมื่อฮอดปีน้องทุ่งเม้าหมูเจปีสองเฮงซาวสองไอปีสองเฮงสองน่องปีสองเฮงสองเขาขาดอ่อนเมื่อ เออปองนายกถึงว่าเขาอูเขาลูกตีทุ่งมาไอ้อไปายมาอยู่เมเขาเป็นกนเก่งตุงมาแล้วซ้ำอยู่ในเวียงเมสายข้าวมันก็อยู่ในเมืองเกากอันในเมืองไกรลาดกว่าเยอะอย่าไปคอยก้นเมืองเกาะพี่ไขบอกเองคนที่นี่เขาไม่ขาดอะไรเลยเราสิขาดขาดอากาศว่ะ <c oughs> <c oughs> นะเอะอคำนั้นวันนี้ข้าเขาก็ต่างเกิจจู้ถึงเนาะกลุ่งมุนอ่าพลาเป็นเจา้ากลุ่งมุน คุบาอาจารย์หลวงปู่ไมอินทศิลีนะอาจารย์ทุกระดับแล้วก็ะอาจารย์สมัยที่เมตตาก็รปัถนานะครับที่จะนิมนต์ท่านให้มาเมตตาที่นี่เพราะผมดูแล้วยังขาดหลายอย่างเมื่อวานก็มีนะครับน้องๆมาแสดงให้ดูต่างกิจจูถึงขนอคูคหมอเจ้าเขาผู้ใหญ่ก้นหลงอันมีปัดเปิงอันมีลองเซนตังอ,อ่อนโห กูก่อกูเจ้าให้พอจุกมันนะถอยใจออกก็ให้เลยหัวเอออยู่ที่ไรก็ตายอยู่ที่ไรก็กินอย่าไปโก้ตายอย่าไปโกอึบกอบสังในห้องโกอึบก็อบพอมีครูบาหลงอยู่กันในครูบาหลงเดอ่อนมาสายน้ำในมันเต็มปุ้นเซ็งนะแล้วก็มีขาเขาอินทอนลูกอุคมาวมีปอขา มีทุกท่านมีเจ๊กเก้งมีพี่โกศินมีพี่สุภานามีคุณลำยองมีพ่อเลี้ยงใจลืนทุกท่านที่ได้เอ่ยมาก็ดีไม่ได้เอ่ยมาก็ดีรายชื่อทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวผมจะเอาฝากไว้กับครูบาให้ท่านแผ่เมตตาให้กับทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้เขาต่างคิดจูถึงย้อนให้กูก็อยู่ลีกัดเย็นหลอดเพย์ไฮไล์เนาะเป็นตีปึงไตอันเจอปลายมากกาลีอันอยู่ไว้ก็ให้อยู่อะไร เป็นรักเป็นฐานไม่กันในคณะเหมือนนยย้อนใหม่สูงเป็นวันศีลวันธรรมใหม่สูงคับ